ภาพรวมตรงนี้มันเป็นเทรนขาลงแต่ณปัจจุบันนะครับมันเป็นออกแนว sideway นะ high มันอยู่ในระนาบเดียวกัน ถ้าได้ที่แนวนะครับหน้าเข้าอยู่ นะครับจะรอแนวนี้หรือจะรอที่เส้นแนวเส้น Grid ก็ได้นะครับ reject ไหมถ้า reject พี่อัยจะสวนนะ reject แล้วนะครับน้องครับ ไม่รู้จะพรวดข้ามไปหรือเปล่านะมัน กราฟมันแรงนะครับแต่ว่าดูจาก ตรงนี้นะครับมันอยู่ในระนาบเดียวกันพี่อัยว่ามันยังไม่น่าจะขึ้นนะครับก็เลยกดไป นะมาดูกันไม่เป็นไรนะครับกราฟแบบนี้ก็ทำใจนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกับเราเนาะเราไม่ค่อยได้เข้ากราฟแรงๆ ลักษณะนี้นะครับ ตั้งท่าจออยู่ นะ นี่นะครับมันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วก็บนนี้นะครับมันเป็นเส้น Grid อีกเส้นหนึ่งมันเหมือนเป็นแนวต้านนะครับสองชั้นเลยนะครับก็เลยเข้าออเดอร์ไปแต่ว่า จะเข้าต่อไหมไม่ควรแล้วนะแท่งนี้มันลงมารับแรงที่เส้น Sma5 นะครับแล้วทำท่าเหมือน จะขึ้นไปเก็บนะถ้าทรงนี้นะครับควรซ้ำอีกไหมไม่ควรนะรอดูก่อนนะ แนวซ้ายแข็งแรงมาก ใช่ เนี่ยนะครับ ต้านหลายรอบ อ่ะรอดูก่อน มีคู่อื่นไหมอ่ะกราฟแบบนี้พี่อัยไม่ค่อยถนัดนะแบบนี้ถ้าแนวรับแนวต้านการส่วนที่แนวรับแนวต้านคนที่ ถนัดในเรื่องของ กราฟวิ่งในกรอบ sideway เขาจะชอบนะแบบนี้แต่พี่อัย technical เราจะไม่ค่อยจะสวนเนาะ เดี๋ยวครับ อ่ะตรงนี้ มีโอกาสไม่ข้ามนะครับ แต่ถ้าข้ามไปได้นี่ไปไกลเลยนะถ้าข้ามแนวนี้ไปได้เนี่ย ตรงนี้เป็นแนวเส้น Grid นะครับแล้วก็เคยเป็นแนวรับเดิมนะครับมันเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแนวต้าน ถ้าสวนลงมาปิดข้างล่างเลยพี่อัยจะเข้าเซลล์ แต่ถ้าข้ามไปได้ก็เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่า เป็น ช่วงปกตินะครับที่เราไม่เคย เล่นเนาะกราฟมันไม่คุ้นเคยกับเราแบบนี้นะฮะการเดินแรงๆแล้วก็มีแท่งโดจิเยอะๆเยอะๆแบบนี้นะ แท่งเทียนนะครับมีไซส์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ควรจะเป็นยังไงครับควรจะหลีกเลี่ยงใช่ไหม ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ที่พี่อัยนี่ไว้เนาะแต่ตอนนี้ก็เดินเริ่มที่จะดีขึ้นมา ช่วงหลังนี้นะครับช่วงนี้นะครับถือว่ากราฟถือว่าเดินดีขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหม แท่งเทียนก็พอใช้ได้นะแต่ช่วงก่อนหน้านี้ที่พี่อัยบอกนะช่วงนี้ไม่ได้เลยนะครับ ช่วงนี้พอได้อยู่เดินมาพอได้อยู่อ่ะมาเดี๋ยวจะเข้า sell อ่ะลงมาแข็งแรงไหมถ้าแข็งแรงนะครับจะเข้า sell นะ หาดูเส้น grid ก่อนชอบหลง บินสามไม้ แต่ถ้ากลับขึ้นไปต้องน้องอย่าเพิ่งไปเข้านะครับ จุดนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญนะอย่างที่บอกนะ นี่นะครับมันเคยเป็นแนว รับเดิมนะครับเป็นแนวรับเดิมที่ค่อนข้างที่จะมีแรงส่งกราฟขึ้นนะค่อนข้างสูงเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านนะครับ เนี่ยแท่งนี้เป็นเหมือนการพักตัวมันจะทะลุแนวได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ถ้ามันข้ามพรวดไปอย่างเงี้ยจะกดตามก็กดได้นะครับ ถ้ามันพรวดข้ามไปนะ เข้านี้เหรอมูวี่เข้าแท่งนี้เหรอ เข้าข้างบนหรือข้างล่าง กดขึ้นครับ กดขึ้นครับ confirm doji ปิดบนแนว เราดูก่อนเนาะ volume เริ่ม กราฟมันเริ่มที่จะมันขัดแย้งในตัวมันเองนะครับ ลงมาปิดข้างล่างก็จริงนะครับแต่ว่าทั้งสองแท่งเลยมีแรงซื้อนะครับพยายามที่ จะข้ามแนวนี้ไปนะครับข้างล่างเนี่ยแรงซื้อนะครับข้างล่างแรงซื้อ ใจเย็นนะกราฟไม่โอเคแบบนี้เราต้อง save ตัวเองให้เต็มที่นะครับ <coughs> เดี๋ยวใจเย็น ดูดีๆกัน มองไม่ออกเหมือนกันนะครับตอนนี้เพราะว่าภาพรวมของมันก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม เทรดมันไม่ชัดนะครับภาพรวมของมันเนี่ย sideway ไปเรื่อยนะครับ มาถ้าขึ้นมาปิดแข็งแรงจะเข้านะจะเข้า buy ยัง มองว่ามันน่าจะขึ้นไปนะเพราะแรงซื้อเนี่ยเห็นไหมครับแรงซื้อพยายามที่จะ ดันกราฟขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ถ้าขึ้นไปเก็บข้างบนได้จะเข้าแต่อย่างนี้ยังเข้าไม่ได้ครับน้องเส้น Sma5 โค้งลง trend line นี่ตีไม่ได้เลยเนาะมันไม่มีแนวให้ตีเลยนะ มากำลังจะไปแล้วนะฮะ ถ้าแท่งนี้ข้ามไปได้แท่งต่อไปตามเลยนะครับ น่ากด <laughs> แหมอยากกดตามดีเกินนะ ข้ามไปได้สบายๆเลยนะฮะ นี่นะ อันนี้พี่อัยเคยเห็น คนที่เขาเข้าออเดอร์แบบนี้อยู่นะแต่ก็ยังไม่กล้ากดตามอยู่ดีนะครับ เคยเห็นไหมพอใกล้จะหมดเวลาเราดูแล้วมัน อยู่ในจุดที่เรา mark ไว้ว่ามันควรจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ยกดตามนะครับแต่ด้วยความที่เราไม่เคยกดมันกลายเป็นว่าอะไรเราไปตามกดกลางแท่งอ่ะแล้วมันก็ขึ้นต่อจริงๆนะพี่อัยเห็น หลายรอบแล้วเนี่ย ไม่ได้นะไกลเกินนะครับไม่เคยกดแบบนี้นะฮะ ใจเย็น แนวทับซ้อนมันเยอะนี่ต้องละเอียด นี่นะครับขึ้นไปแข็งแต่มันไกลเกินนะครับไกลเกินก็สวนลงมาหา Sma5 ลงมาค่อนข้างแข็งแรงแบบนี้เราควรจะเข้าออเดอร์ buy ในแท่งไหม ตามสูตรตามเทคนิคเรามันก็ไม่ควรเข้านะเพราะว่าแรงเทขายมันแข็งแรงเนาะมันมีโอกาสที่จะพรวดข้ามลงมาได้ถูกต้องไหมแต่ว่าตรงเนี้ยนะครับมันเคยเป็นแนวเดิมนะครับมันเป็นแนวเดิมที่มันเพิ่งทะลุไปเนี่ยนะครับถ้ามันลงมา reject ขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่กราฟจะขึ้นไป confirm ได้ตรงนี้อยู่ที่ว่าเราจะรับความเสี่ยงได้ไหมนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ว่ามาเจอตรงนี้นะครับมันเป็นแท่งลอยๆเราไม่ควรไปยุ่งกับมันนะครับแต่ถ้าแบบเนี้ยถ้ารับความเสี่ยงได้กดได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับต้องดูว่ามัน reject หรือเปล่าถ้ามันไม่ reject ในเวลาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับมันสวนลงมาก็ปล่อยมันสวนลงมา นี่นะครับตรงนี้มันเคยเป็นแนวเดิมเนี่ยอย่างที่พี่อัยบอกนะมันก็จะมีแรงนะครับมีแรงอยู่ เดี๋ยวดูนะถ้าขึ้นไปปิดนะครับถ้าขึ้นไปปิดอ่อนแรงจะเข้าลงมาแข็ง ถ้าขึ้นไป แบบนี้ reject ขึ้นไปไหมจะเข้านะครับถ้าไม่ reject ไม่เอานะครับมีโอกาสสวนลงเหมือนกันนะฮะ มาใหญ่กดไปแล้ว มาดูกัน รอดไม่รอดวัดกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นแนวเดิมแล้วก็แท่งนี้มันลงมาทดสอบแนว นะครับ กราฟเดินแรงๆนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอันนี้เราเข้าตาม เทคนิคนะครับตามเทคนิค แท่งเราให้ความสำคัญกับแท่งก่อนหน้าเนาะแท่งก่อนหน้าลงมาทดสอบแนวแล้วก็อ่อนแรงนะครับก็เข้าเดินไปแต่ด้วยความที่ ความผันผวนของตลาดวันจันทร์มันมีสูงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ดูกันนะ ตามไหมไม่เอานะมันอ่อนแรงนะครับมันเป็นแรงซื้อเข้าก็จริงอยู่นะครับแต่ว่า มันเข้ามานิดเดียวเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหวไหม หรือเปล่านะครับไม่ควรไปวัดกับมันเนาะก็คอยดูได้ออเดอร์นึงก็รอดูไปนะครับค่อยๆเทรดไป นิ่งๆอีกแล้ว อะไรของมันไม่รู้ เห็นไหมแรงซื้อมันเหลือน้อยนะครับมันเข้ามาในตลาดก็จริงนะครับแต่ว่ามัน อ่อนแรงเหลือเกินมันไม่รู้ว่าจะมีแรงขึ้นต่อหรือเปล่านะครับเราไปเสี่ยงกับมันก็ไม่ได้นะครับอันนี้มันบอกแล้วว่าแรงขายมันสวนกลับลงมาก็ เราจะเข้าออเดอร์ยังไงล่ะแนวอะไรก็ตีไม่ได้นะตรงนี้เดี๋ยว <laughs> ใจเย็นนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็น บินสี่ไม้ติดโอ้โห แน่นอนจริง ตะวัน save ตัวเองนะตะวันอย่าหลุดวินัยนะถ้าเสียกลับคืนไปก็ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับมาดูซิว่าจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับแท่งนี้ลงมา พอดีเลยนะครับมาพอดีแนวเลยนะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงต่อหรือเปล่า เนาะ สวนขึ้นไปไหมถ้าสวนขึ้นไปจะเข้าบายแล้วนะ แต่ถ้าลงมาข้างล่างก็มีโอกาสที่จะลงต่อสูงแล้วครับแบบนี้มา แท่งต่อไปนะ จะเข้าออเดอร์ sell นะครับ ขึ้นไปไหม ขึ้นไปอีกหน่อย มากดแล้วนะครับ พี่อัยมองว่ามันพยายามกลับขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปไม่ได้นะครับ มันก็ควรจะลงต่อเนาะมาดูกันว่า ลงหรือไม่ลงนะครับ ลงหรือไม่ลง นิ่งดีเกินเว้ย มันหลุดแนว trend line ลงมานะครับแท่งนี้พยายามกลับขึ้นไปแล้วมันโดนสวนลงมาก็เลยว่ามันน่าจะไม่กลับขึ้นไปอีก พูดยังไม่ทันขาดคำ โอ้โห เสกคาถาช่วยเลยเหรอฮะ โอ้ขาดลอยครับขาดลอยไม่ต้องค่อยเสกคาถา โอเควินไปขาดลอยนะครับ